ระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงขบวนปฐมฤกษ์ช่วงบางซื่อรังสิตและช่วงบางซื่อตลิ่งชันอย่างเป็นทางการเราจะเริ่มนับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะคะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง และนี่นะคะก็คือรถไฟชานเมืองสายสีแดงขบวนปฐมฤกษ์นะคะที่เปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการก็กำลังจะเคลื่อนขบวนแล้วนะคะนี่ถือเป็นความตั้งใจนะคะของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมค่ะที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งทางรางเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก้ไขปัญหาการจราจรที่ติดขัด และในโอกาสนี้นะคะ ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้และขอขอบพระคุณนะคะท่านคณะรัฐมนตรีและท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยค่ะดิฉันกมลเนตรนวลจันทร์นะคะผู้ดำเนินรายการณตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลขอส่งต่อให้คุณเพ็ญพันธ์นะคะพาไปดูบรรยากาศที่สถานีกลางบางซื่อกันค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะคะที่สถานีกลางบางนะคะเป็นขบวนปฐมฤกษ์นะคะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยผู้บริหารค่ะมาร่วมกันเป็นสักขีพยานซึ่งจะเปิดให้ประชาชนได้ใช้ฟรีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีนะคะขบวนรถไฟกำลังจะเดินหน้าขับเคลื่อน ส่งประชาชนให้ถึงสถานีปลายทางค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นี่นะคะก็คือรถไฟชานเมืองสายสีแดงนะคะซึ่งก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดลดระยะเวลาในการเดินทางในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะเวลาการเดินทางนะคะจากสถานีบางซื่อไปถึงสถานีรังสิต ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะและจากสถานีตลิ่งชันไปถึงสถานีบางซื่อก็จะใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะคะ กราบขอบพระคุณนะคะท่านรัฐมนตรีผ่าน Facebook Live นะคะทั้ง สี่ เพจถ้าเกิดว่าต้องเดินทางมาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อก็สามารถที่จะใช้บริการรถไฟชานเมืองสายสีแดงได้เลยตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ
เอ๊ะสายที่จะไปตลิ่งชัน
ชนทดลองใช้บริการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงในวันนี้นะคะได้เสร็จสิ้นลงแล้วกระทรวงคมนาคมโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยขอบคุณจันทร์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ